คลิปนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการตั้งค่าโหมด Operation กันครับ บอกเลยว่าใครมือใหม่เนี่ยผมโคตรแนะนำคลิปนี้เลยครับ
เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ PC ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมเกม Garena Delta Force ID เดียวกัน เติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและไลน์ เติมถูก เข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ใครไม่อยากพลาดเทคนิคต่างๆของเกม Delta Force Mobile ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้ผมจะทำ OP ค่อนข้างบ่อยครับบอกเลยว่าติดตามกันได้เลยครับทุกคนการตั้งค่าทั้ง2โหมดเนี่ยก็จะคล้ายๆกันครับทุกคนสำหรับโหมด OP กับโหมด Warfare นะแต่โหมด OP เนี่ยจะมีเทคนิคลับอีกนิดหนึ่งครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรแนะนำเลยครับสำหรับคลิปนี้นะอย่างแรกเรามาดูที่พื้นฐานก่อนครับแล้วก็มาดูตรงคำว่าต่อสู้ครับทุกคนอย่างแรกเลยครับก็คือช่วยเล็งนะเอาจริงเนี่ยโหมด OP เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยใครที่อยากเล่นตึงๆเนี่ยต้องปิดช่วยเล็งครับเพราะว่าเราต้องยิงหัวเป็นหลักนะใครเล่นโหมด OP แล้วยิงหัวแม่นๆเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโหดครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ค่อยเซียนมากเนี่ยอย่างผมนะทุกคนผมก็จะเปิดช่วยเล็งไว้ครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับสำหรับใครที่เล่นเก่งแล้วนะต่อไปครับผมก็คือโหมดนะซ้ายกับขวาเนี่ยจะแตกต่างกันครับทางซ้ายเนี่ยจะเป็นของโหมด Operation ครับทางขวาจะเป็นโหมด Warfare ครับทุกคนผมจะไม่ให้ดูตรงโหมด Operation ครับใครที่อยากดูโหมด Warfare เนี่ยสามารถเข้าไปดูตรงขวามือได้ครับผมไปทำคลิปไว้แล้วนะบอกเลยว่าทั้งแจกความไวพร้อมปุ่มควบคุมด้วยครับนี่ครับเพื่อนๆดูตรงซ้ายมือครับเล็งอย่างรวดเร็วเนี่ยผมจะปิดทั้งหมดเลยนะอันนี้คือเวลาเรากดยิงเนี่ยมันจะซูมให้เองครับอันนี้ผมปิดไว้ครับผมไม่ได้ใช้นะเริ่มมาครับ ที่เหลือผมก็จะเปิดหมดเลยครับทุกคนการเล็งยิงอย่างรวดเร็วของอาวุธหลักนะครับผมโหมดการยิง sniper เนี่ยผมก็จะเปิดเป็นซ้ายทั้งหมดเลยครับก็ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับนี่ครับประมาณนี้นะ ต่อไปครับผมก็คือการกั้นหายใจอัตโนมัตินั่นเองนะคลิปสั้นก่อนอันนี้ที่ผมเคยทำไปเนี่ยผมไม่แนะนำให้เปิดการกั้นหายใจครับในโหมด Warfare นะแต่ในโหมด Operation เนี่ยบอกเลยว่าโคตรโกงครับทำไมผมแนะนำให้เปิดนะคือโหมด Operation เนี่ยจะต่างจากโหมด Warfare ครับโหมด Warfare เนี่ยเราจะยิงต่อเนื่องใช่ไหมครับทุกคนเรายิงแบบยิงสาดไปเรื่อยๆเวลาเราเปิดกั้นหายใจเนี่ยเราจะยิงต่อเนื่องใช่ไหมครับทุกคนทำให้กั้นหายใจของเราเนี่ยหมดค่อนข้างเร็วนะแต่โหมด OP เนี่ยมันแตกต่างกันครับโหมด OP เนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยมันจะยิงเป็นชุดครับเราไม่ได้ยิงต่อเนื่องตลอดเวลานะการกั้นหายใจเนี่ยก็เลยจะทำให้ปืนมันนิ่งขึ้นมากๆเลยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างครับทุกคนการกั้นหายใจกับการไม่กั้นหายใจเนี่ยมันแตกต่างขนาดไหนนะแต่บอกเลยว่าใครเล่นโหมด OP เนี่ยผมโคตรแนะนำเลยครับอันนี้ผมเปิดทั้งหมดเลยนะหรือว่าใครอยากปรับแต่งก็ปรับแต่งได้ครับก็จะมีให้เราเลือกครับนี่ครับแต่ผมเปิดทั้งหมดเลยนะทุกคนก็เลยไม่ได้ทำอะไรครับ ก็จะเป็นเปิดทั้งหมดครับ ต่อไปครับมุมมองนะหรือว่า FOV นั่นเองนะครับผมคือ FOV เนี่ยผมจะปรับไม่เยอะมากครับเมื่อก่อนเนี่ยผมจะปรับเป็น100เลยนะแต่พักหลังเนี่ยรู้สึกว่าเล่นในมือถือเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นครับทุกคนผมก็เลยปรับลงมาสัก85นะ85เนี่ยก็ไม่ค่อยต่างจาก100เท่าไหร่ครับมันจะทำให้เรามองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นด้วยนะอันนี้ทั้งโหมด OP ทั้งโหมด Warfare เลยครับอันนี้เหมือนกันเลยต่อไปครับการต่อสู้พื้นฐานนะอันนี้ก็จะใช้ทั้ง2โหมดเลยครับทั้งโหมด OP แล้วก็โหมด Warfare ครับเหมือนกันเลยครับทุกคนโหมดเล็งนะผมจะกลายเป็นกดครับคือผมต้องบอกก่อนครับทุกคนว่าผมเล่น2นิ้วบวก gyroscope นะการตั้งค่าบางอย่างเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากเพื่อนๆครับใครที่เล่น2นิ้วแล้วอยากเล่นพลิ้วๆเนี่ยแนะนำให้ดูคลิปนี้เลยครับนี่ครับโหมดเล็งผมจะเป็นกดนะ บางคนจะกดค้างนะครับผมแต่ผมเล่น2นิ้วแล้วทุกคนก็เลยกลายเป็นกดครับ ยกเลิก ADS เมื่อยิงนะครับผมก็เปิดไว้นะก็คือเรากดวิ่งเนี่ยเราจะเลิกซูมเองอัตโนมัติครับสำหรับใครที่เล่น2นิ้วเนี่ยผมแนะนำมากๆครับอันนี้ต่อไปครับก็คือยกเลิกรักษาเมื่อวิ่งนะครับผมอันนี้ผมก็แนะนำให้เปิดครับเวลาศัตรูวิ่งเข้ามาเนี่ยเราจะได้ยกเลิกรักษาได้ทันทีครับอันนี้ผมแนะนำนะใครมือใหม่ที่ปิดไว้เนี่ยผมแนะนำให้เปิดเลยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับผมโหมดยกเลิก reload นะก็เป็นการขัดจังหวะการยิงครับการยิงก็จะเป็นการยกเลิก reload นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมเปิดไว้นะใช้ได้ทั้งโหมด Warfare แล้วก็ OP เลยครับต่อไปครับผมพวก gadget ต่างๆนะก็จะเป็นมือถือทั้ง2อันครับแล้วก็จะเป็นขว้างเร็วนะต่อไปครับทุกคนเรามาดูที่ควบคุมกันดีกว่าครับอันแรกเลยครับก็คือเอี้ยวตัวยิงนะเอี้ยวตัวยิงเนี่ยผมแนะนำให้กดเปิดเลยครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่เล่นโหมด OP แล้วไม่เคยเปิดเนี่ยผมแนะนำให้เปิดเลยครับก็จะมีแบบกดแล้วก็กดค้างแล้วก็ไฮบริดนะครับผมจะเลือกเป็นไฮบริดครับคือบางจังหวะผมอาจจะกดค้างยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนต่อไปครับเอี้ยวยิงอัตโนมัติ ADS ก็จะเล่น3นิ้วขึ้นไปนะครับผมก็ไม่แนะนำให้เปิดนะอันนี้ผมจะแนะนำให้ปิดครับเพราะว่าการที่เราปิดเนี่ยมันทำให้เราเล่น step ได้มากขึ้นนะครับผมแต่ใครที่เปิดแบบผมเนี่ยก็อาจจะเล่น step ได้นิดหนึ่งครับเวลาเรากระโดดแล้วเราเอียงใช่ไหมครับทุกคนมันจะหด scope เองครับอันนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็น bug อะทุกคนผมไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับใครที่เล่น3นิ้วขึ้นไปเนี่ยแนะนำให้กดปิดไว้ครับแต่สำหรับใครที่เล่น2นิ้วแบบผมเนี่ยแบบไม่ค่อยมีจังหวะในการซูมเร็วๆเนี่ยก็แนะนำให้เปิดไว้ครับ ต่อไปครับ gyroscope นะผมจะเปิดเป็นเปิดตลอดเลยครับใครอยากให้ผมสอนการตั้งค่า gyroscope นะครับผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะบอกเลยว่าใครเป็นมือใหม่หัดใช้ gyro เนี่ยดูคลิปผมได้เลยครับทุกคนก็ผมจะไปเปิดตลอดครับพวกย้อนกลับเนี่ยก็จะปิดไว้หมดเลยครับนี่ไม่มีอะไรมากนะต่อไปครับหมุนกล้องนะอันนี้ผมจะปิดทั้งหมดเลยนะเพราะว่าการหมุนกล้องเนี่ยมันมีโอกาสที่เราพลาดได้ครับผมก็เลยจะแนะนำให้ปิดนะแต่สำหรับใครที่ถนัดเปิดเนี่ยก็เปิดได้ครับแต่ผมแนะนำให้ปิดนะต่อไปครับผมก็คือควบคุมพื้นฐานครับทุกคนก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยครับข้างซ้ายจะเป็นโหมด Operation นะเพื่อนๆก็ดูตรงซ้ายมือครับนี่ครับการวิ่งยกเลิกการย่อเนี่ยผมก็เปิดไว้นะเผื่อเราแบบย่ออยู่แล้วศัตรูวิ่งมาชาร์จเนี่ยเราจะได้วิ่งได้ทันทีเลยครับโหมดเดินนะครับผมจะเป็นไฮบริดนะคือจะใช้ทั้งจอยสติ๊กแล้วก็ปุ่มกดได้เลยครับสำหรับปืนดวลเนี่ยผมก็เปิดไว้ครับเผื่อบางจังหวะเนี่ยเราต้องรีบสับปืนเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญครับสำหรับปุ่มนี้นะพฤติกรรมการปีนเนี่ยผมก็เป็นข้างขวามาเลยครับการบอกไฮบริดเนี่ยผมก็ปิดไว้ครับอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะมันไม่ค่อยมีอะไรมากครับต่อไปครับควบปุ่มควบคุมนะปุ่มควบคุมเนี่ยผมทำคลิปไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงขวามือให้นะแล้วก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ครับบอกเลยว่าเป็นโค้ดปุ่มที่ผมแนะนำด้วยนะสามารถเข้าไปดูกันได้ครับทุกคนความไวก็เหมือนกันครับความไวเนี่ยผมก็ทำไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงขวามือเหมือนกันนะก็สามารถเข้าไปดูกันได้ครับเป็นคลิปเดียวกันกับโหมด Warfare เลยครับทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้นะต่อไปครับการเล่นนะครับทุกคนแล้วก็ดูของโหมด Operation ครับนี่ครับผมก็จะเปิดทั้งหมดเลยนะจะมีใส่ไอเทมที่ถูก mark ไว้นะครับผมกดเปิดไว้นะในมูลค่าสูงใส่ก่อนนิรภัยก่อนก็ปิดครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับที่หลายๆคนเนี่ยเล่น Operation แล้วเจอนะครับผมและปวดหัวกับมันมากๆเลยนะก็คือเพื่อน loot ของก่อนเราครับคือเพื่อนแย่งของของเราไปเนี่ยแบบหน้าตาเฉยเลยครับคือเราชุบเพื่อนอยู่ใช่ไหมครับทุกคนแต่เพื่อนมันวิ่งมาแย่งของครับทุกคนทั้งที่มันไม่ช่วยยิงนะเราสามารถแก้ไขโดยการปิดการตั้งค่าตรงนี้ครับการแชร์ของแบบทีมนะอันนี้ผมแนะนำให้ปิดเลยครับแต่สำหรับใครที่มากับเพื่อนเนี่ยก็สามารถกดเปิดได้นะอันนี้ผมปิดหมดเลยครับเพราะว่าส่วนตัวผมจะเล่นคนเดียวนะแต่อยู่ตรงขวามือครับการแชร์ของลุยเดี่ยวนะครับผมก็คือเรากดโซโล่เข้าไปครับแล้วเรามีเพื่อนในทีมเนี่ยที่เราไม่ได้ช่วยยิงเลยไม่ได้ช่วยทำอะไรเลยเนี่ยก็จะไม่สามารถ loot ของเราได้ครับแต่ข้อเสียของไอตัวตั้งค่าตัวนี้เพียงแค่เพื่อนเนี่ยช่วยยิงเราแค่นัดเดียวเนี่ยเพื่อนสามารถ loot ของเราได้ทันทีเลยนะอันนี้จะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับผมเพราะว่าถือว่าเพื่อนช่วยนะแต่ถ้าเพื่อนไม่ได้ช่วยเลยเนี่ยจะไม่สามารถ loot ของได้เลยครับ พวกยาต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรมากครับก็จะเป็นตามนี้เลยเพื่อนๆสามารถดูได้เลยครับ ครับข้างล่างก็ไม่มีอะไรครับผมอื่นๆก็คงไม่มีอะไรครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟิกนะกราฟิกเนี่ยผมก็จะตั้งประมาณนี้เลยครับก็จะเป็นลื่นไหลครับผมตั้งค่า FPS ก็จะเป็นสูงมากนะ สไตล์กราฟิกเนี่ยก็จะเป็นสดใสครับ อื่นๆผมก็จะปิดหมดเลยครับทุกคนนี่ปิดหมดเลยนะหน้าจอครับก็คือแสดงชื่อผู้เล่นนะผมก็เปิดไว้ครับ นี่ครับ Hit Effect ก็จะเป็นสีเขียวนะประมาณนี้ครับเทคนิคการตั้งค่าของโหมด Operation ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนการตั้งค่าเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่ค่อยแตกต่างจากโหมด Warfare นะก็จะมีเทคนิคอีกนิดหน่อยที่ผมบอกไปในคลิปมันเองนะบอกเลยว่าผมแนะนำมากๆครับสำหรับมือใหม่นะก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ